สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษครับ เราลองมาดูกันว่า หลังจากวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้น จะมี พลังงานอะไรเข้ามาหาคุณบ้าง เพราะว่าหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนนี้เนี่ยมีดาวอาทิตย์เคลื่อนย้ายนะครับ ดาวอาทิตย์เคลื่อนย้ายเนี่ยโยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ ปกติของดวงดาวหรือดาวอาทิตย์โยกย้ายเนี่ยหรือเคลื่อนย้ายก็คือ 1 เดือนเนาะหรือ 30 วัน ดังนั้นในระยะเวลาที่ อิทธิพลของดวงดาวโยกย้ายเคลื่อนย้ายเนี่ยจะมีอะไรส่งถึงคุณบ้าง หรือมีการเปลี่ยนแปลงใดส่งถึงคุณบ้างนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะพูดถึงร่างกายชีวิตนะครับ หรือพลังงานชีวิตของเราทั้งหมดเลย เราลองมาดูกันชาวราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษจะมีสิ่งใดเกิดขึ้น จะมีสิ่งใดเข้ามา หรือมีสัญญาณอะไรนะครับ เข้ามาหาคุณบ้าง ดาวอาทิตย์เคลื่อนย้าย ดาวอาทิตย์โยกย้ายครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ดาวอาทิตย์เคลื่อนย้าย ดาวอาทิตย์โยกย้าย ส่งอิทธิพลอะไรต่อตัวคุณบ้างครับ Hidden Realm ครับ Create Conscious Awareness ครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของอาณาจักรอันลึกลับครับ ไพ่ใบนี้คือพลังงานของการคิด มันอาจจะพูดถึง Create Conscious Awareness คือการมีสติในการใช้ความคิด หรือการใช้ความคิดของคุณในเชิงสร้างสรรค์มากขึ้น คิดนะครับในทางที่เป็นบวกมากขึ้น ในไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ชาวลัคนาราศีเมษการเชื่อมต่อกับตัวเอง การเชื่อมต่อกับ ความคิดของตัวคุณนะครับ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ คุณอาจจะเกิดมุมมองนะครับใหม่ๆเกิดขึ้นมาสำหรับแนวทางการใช้ชีวิต คุณอาจจะเกิดไอเดียอยู่ๆเกิดไอเดียแปลกๆขึ้นมาไอเดียดีๆไอเดียเจ๋งๆนะครับขึ้นมาในการ คิดงานนะครับโปรเจกต์งานก็ได้ หรือในไพ่ใบนี้ผมเห็นมันเหมือนเป็นความยุ่งเหยิงเหมือนกัน อาจจะบอกได้ว่านะครับ ชาวลัคนาราศีเมษคุณอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่า จิตของคุณหรือความคิดของคุณเนี่ยอย่างระมัดระวังเนาะเพราะว่าอย่างระมัดระวังคืออะไรนะครับ ก็อาจจะพูดถึงในเรื่องของ การคิดกังวลคิดมากนะครับ การ หดหู่นะครับ ความรู้สึกหดหู่หรืออะไรต่างๆ ก็ได้ ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า มันให้อารมณ์คล้ายๆเหมือน มันมีพลังงานนะครับ ถ้าไพ่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะพูดถึงพลังงานเบื้องหลังที่อยู่ คอย support คอยสนับสนุนคุณอยู่ก็ได้ ดังนั้น ใช้ความคิดครับ หลังจากนี้ความคิดของคุณจะมีบทบาทมากขึ้นในการกำหนดเส้นทางของตัวคุณเอง Conscious คือจิตสำนึก ดังนั้นการใช้จิตสำนึกของคุณ create สร้างสรรค์ หรือโฟกัสในสิ่งที่ดีเนี่ยแน่นอนว่าดาวอาทิตย์โยกย้ายมันแสดงถึงความรุ่งเรืองได้ไวนะครับ แสดงถึงความสำเร็จได้ด้วย แต่ถ้าดาวอาทิตย์ของคุณอยู่ในพลังงานที่อ่อนหรือ weak เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกหดหู่ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกไม่มั่นใจนะครับต่างๆ ก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นไพ่ ที่ บอกถึงนะครับ หรือคำแนะนำให้กับคุณ ดาวอาทิตย์โยกย้ายครับ1เดือนจากนี้จะมีสัญญาณดีๆอะไรเกิดขึ้นครับ Choice ครับ การเลือกเนาะการตัดสินใจอย่างที่บอกว่า create conscious awareness การใช้การเลือกอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม การตัดสินใจเลือกนะครับต่างๆ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะอยากจะทำเนาะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่า มันกลัว ซึ่งมันเป็นธรรมดาสัญชาตญาณของเราอยู่แล้วเนาะความกลัวเวลาที่เราต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างใหม่ๆ แต่ผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นโอกาส มันมีโอกาสที่เข้ามา มันมีประตูที่เปิดออก และมันมีแบบช่องทางเยอะแยะมากมายให้คุณได้เลือกเลย ถ้าคุณดูเนาะ กุญแจตรงเนี้ยนะครับ มีเมฆ มีพระอาทิตย์ มีหิมะนะครับ มีสายรุ้ง มีฝนตก มีท้องฟ้าแจ่มใสอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย มันคือทุกๆการเลือกของคุณ มันจะนำทางคุณไปสู่ประสบการณ์ ต่างๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นทั้งประสบการณ์ที่ดีนะครับ หรือประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ได้ แต่มันจะเป็นบททดสอบของการเติบโตของคุณ Worry less about making the right choice and more about being strong enough to handle any outcome แน่นอนว่าความกังวลเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจเลือกเส้นทางได้อย่างแบบ ไม่ถูกต้อง ดังนั้นตัดความกังวลแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองครับ ดังนั้นชาวราศีเมษผมรู้สึกว่าหลังจากดาวอาทิตย์โยกย้าย1เดือนจากเนี้ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกทางเลือกของตัวเองนะครับ อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ๆ อาจจะเป็นโอกาสในการเติบโตนะครับของคุณก็ได้ แล้วก็ peace ครับไพ่ใบนี้เด้งขึ้นมา peace คือความสงบ Just because some people are fueled by drama doesn't mean you have to attend. The performance make your life a drama free zone. ไพ่ใบนี้คือการพาตัวเองออกมาจากเรื่องราวดราม่า toxic ความกังวลต่างๆ หรือ คุณต้องสงบ คุณต้องมีความรู้สึก peaceful peaceful คือความสงบในหัวใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณอยู่ในงาน คุณอยู่ในความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตความสงบคือพลังงานที่ทำให้ คุณได้พบเจอกับความสุข หรือคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะครับ สัญญาณอะไรครับที่จะเข้ามา 1 เดือนจากนี้ครับจะมีสัญญาณดีๆอะไรที่จะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีเมษบ้างครับ ของพระพิฆเนศครับไพ่พระพิฆเนศครับบอกแนวทางนะครับสิ่งใดที่อาจจะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีเมษ Energetic Movement หมายเลข5ว้าวสวยงามมากๆเป็นเหมือนพระพิฆเนศกำลัง ดูมีความสุขดูกำลังสนุกสนาน enjoy กับชีวิตครับ Energetic Movement คือพลังงานที่สูงมากๆถ้าคุณดูไพ่พระพิฆเนศใบนี้นะเหมือนท่านกำลังยิ้มมีความสุขเหมือนกำลังได้แบ่งปันบางสิ่งบางอย่างออกไปมันเป็นเหมือนพลังงานทั้งหมดจากตัวคุณนะครับ คุณอาจจะได้ไป ในพลังงานหลังจากนี้คุณอาจจะได้แบบ ใช้ชีวิตที่ เป็นพลังงานที่ดีขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณตัดสินใจถูกแล้วนะที่เปลี่ยนแปลงตัวเองบางสิ่งบางอย่างคุณตัดสินใจถูกแล้วนะที่คุณเลือกเชื่อตัวเองคุณตัดสินใจถูกแล้วนะที่คุณเลือกที่จะโฟกัสพลังงานให้อยู่ในการคิดหรือมุมมองที่ดีในทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณเลือกถูกแล้วนะที่คุณเลือกความสงบเข้ามาก่อนเป็นอันดับแรกครับไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงทุกๆการเคลื่อนไหวจังหวะชีวิตของคุณนะครับมันเป็นจังหวะที่เหมือนมีการเบ่งบานมีการเติบโตนะครับเกิดขึ้นมาดังนั้นทุกๆ energy ที่คุณสั่นสะเทือนที่คุณเคลื่อนไหวที่คุณคิดที่คุณส่งออกไปมันจะเป็นพลังงานตีกลับมาของสิ่งที่คุณได้รับ ดังนั้นการระมัดระวังอย่างที่ผมบอกว่า ในอาณาจักรของความคิดในมิติของความคิดหรือใน dimension ของ จิตใต้สำนึกลึกๆของคุณที่เป็นพื้นที่แห่งการเพาะปลูกความเจริญรุ่งเรืองของคุณเนี่ยถ้าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆลงไปแน่นอนว่าชีวิตของคุณก็จะพบเจอหรือได้เก็บเกี่ยวกับสิ่งดีๆแต่ถ้าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ของความทุกข์ระทมความเศร้าความกลัวความเครียดซึ่งมันเกิดจากปัจจัยภายนอกทั้งหมดแล้วเนี่ยแต่คุณเก็บเอามาใส่ซ้ำๆหรือเพาะปลูกซ้ำๆในดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ของคุณแน่นอนว่าพลังงานลบๆเหล่านั้นมันก็เติบโตเหมือนกันนะครับดังนั้นไพ่ใบนี้องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะแนะนำกับคุณว่ามันมีสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตที่เติบโตการใช้ชีวิตที่สวยงามการได้ไปอยู่ ในช่วงเวลาของความปิติความสุขเกิดขึ้นมาก็ได้ครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้นครับสิ่งใดจะเข้ามาสัญญาณอะไรครับหลังจากวันที่15มิถุนายนนี้ที่จะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีเมษ มีหมายเลข4 drive ครับไปเลยครับ องค์พ่อพระพิฆเนศครับอยากจะบอกกับคุณครับว่าชีวิตของคุณกำลังติดเครื่องแล้วนะครับไปเลยครับไม่ว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรอยู่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี สำหรับตัวคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเกิดไอเดียนี้แล้วเนี่ยอยากจะไปทำอยากจะไปลองนะครับในธุรกิจในงานหรือตัดสินใจเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไพ่ใบนี้คือสัญญาณของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ความอดทนนะครับ การทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ การลุยอย่างต่อเนื่อง ผมขออนุญาตยกข้อความ message หนึ่งมาเนาะเมื่อวานมี message เข้ามาเขาบอกว่า มีพี่ท่านหนึ่งเนาะก็คอมเมนต์ เหมือนเขาบอกว่าเขาออกไปทำงานหาเงินทุกวันเลยนะครับแต่ยังไม่เห็นมีเงินเลยผมก็เลยรู้สึกว่า เขาออกไปทำงานทุกวันแต่เขายังไม่มีเงินเขารู้สึกว่ายังอยากมีเงินยังอยากได้ยังอยากมีอะไรต่างๆเหล่านั้นผมก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับงานหรือไม่ได้มีความสุขหรือกับปัจจุบันขณะของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็ตามนะครับไม่ว่าคุณจะรายได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ตาม ผมแค่อยากให้คุณ เห็นคุณค่าของงาน คุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็ได้แค่คุณเห็นคุณค่าของงานมันคืออิคิไกมันคือเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณทำหรือเงินที่คุณได้มาไม่ว่าจะเยอะไม่ว่าจะน้อยก็ตามสิ่งนั้นมันจะเป็นเหมือนการจุดประกาย พลังงานในตัวคุณเพิ่มขึ้นมา คุณไปทำงานทุกวันทุกวันทุกวันแต่คุณบอกว่าคุณไม่มีเงินผมก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นความรู้สึกขาดแคลนภายในก็ได้ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำเลยคือในสภาวะจิตใจของคุณที่ต้องทำการอดทนความทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอมันจะเป็นตัวบอกครับว่า คุณจะ ประสบความสำเร็จในแบบของคุณคุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบความสำเร็จของคุณกับใครเลยไม่ต้องมองว่าความสำเร็จมันต้องเป็นเงินที่เยอะแยะมหาศาล มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ในรูปแบบที่มันเป็นตัวคุณความสำเร็จ ในแบบฉบับของคุณนะครับ และไพ่ใบนี้คือสัญญาณที่องค์พ่อพระพิฆเนศครับอยากจะบอกกับคุณว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องติดเครื่องสตาร์ทชีวิตของตัวเองใหม่แล้วนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์โยกย้ายเนี่ยมันคือจังหวะที่ดีที่คุณควรปลุกพลังงานชีวิตของคุณนะครับปลุกความกระตือรือร้นต่างๆหมายเลข21ครับ determination ไพ่ใบนี้คือคราวจักระที่1จักระที่1พูดถึงในเรื่องของวัตถุทางโลกหมดเลยจักระที่1พูดถึงในเรื่องของความสามารถในการใช้ชีวิตในทางโลกการทำงานการหาเงินนะครับการดูแลสุขภาพต่างๆไพ่ใบนี้เนาะดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เปล่งประกายแสงสว่างเป็นดาวของธาตุไฟด้วยก็ได้เนาะอาจจะพูดถึงว่า ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องจัดการนะครับ กับพลังงานของตัวคุณส่งพลังงานออกไปกระทำสิ่งต่างๆอย่างมีความสุขก็ได้ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการที่คุณต้องรู้สึกว่าคุณสามารถ อยู่รอดปลอดภัยได้ครับจักระที่1คือจักระพื้นฐานของเราดังนั้น เมื่อคุณปรับพลังงานที่1นะครับได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะ รู้สึกเซฟรู้สึกมั่นคงรู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตได้ หรือจักระที่1ถ้ามันบล็อกอยู่มันก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ ความรู้สึกขาดแคลนความรู้สึกยากจนความรู้สึกกลัวความรู้สึกกังวลในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะครับหรือรู้สึกทุกข์ใจกับ อดีตที่มันผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ สัญญาณที่อาจจะเข้ามาครับสัญญาณที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษหลังจากวันที่15มิถุนายน 2566 สิ่งใดจะเกิดขึ้นสิ่งใดจะเข้ามาพลังงานสิ่งดีๆใดจะเข้ามาครับ Seven of Swords ครับ Seven of Swords เนี่ยมันเหมือนคุณกำลังหลบหนีเนาะเหมือนคุณกำลังปีนหน้าต่างออกไปมันเปรียบเสมือนว่าคุณอาจจะพบช่องทางที่ทำให้คุณนั้นได้เติบโตคุณอาจจะพบกระบวนการต่างๆใหม่ๆก็ได้นะครับ King of Swords ครับอำนาจบารมีหน้าที่ตำแหน่งการใช้ความคิดที่สร้างสรรค์การใช้ไอเดียครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเติบโตการต่อยอดครับในชีวิตในงานที่คุณทำอยู่ก็ได้ Two of Pentacles ครับถ้าคุณกังวลเรื่องเงินอย่างที่ผมบอกไปเช็คกับความขาดแคลนในตัวเองก่อน มันมีเงินเข้ามามันมีเงินออกไปเป็นธรรมดาบางคนอยากจะมีเงินแต่คุณไม่ได้ทำงานแน่นอนว่ามันก็คือธรรมดาเนาะ เราต้องทำงานถึงจะมีเงิน เงินนะครับเป็นพลังงานที่ อยู่ในอากาศเป็นพลังงานเป็นสสารดังนั้นเนี่ย บางครั้งอะครับเงินอะมันไม่ได้หายไปไหนครับแต่เงินเปลี่ยนที่ อยู่อย่างเช่นสมมุตินะ คุณทำงานเป็น แม่ค้าขายข้าวแล้วกันเนาะแล้วแบบคุณรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันแย่ลงนะคุณรู้สึกว่าลูกค้ามันน้อยลง คุณอาจจะต้องดูอะครับว่าสถานที่ของคุณหรืออาหารของคุณหรือทำเลของคุณนั้น มันเป็นที่ต้องการของลูกค้าไหมครับหรือคุณอาจจะ ขายเห็นคนอื่นขายดีมากแล้วคุณไปทำด้วยเนี่ย หรือคุณไปขายด้วยเนี่ย แต่ทำไมคุณไม่พีคหรือขายไม่ดีเหมือนเขาอะครับผมรู้สึกว่า กลุ่มตลาดหรือการเจาะตลาดลูกค้าให้ได้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆที่มันจะทำให้กระแสการเงินเข้ามาหรือบางทีเงินเดี๋ยวนี้เงินมันมาอยู่ในโลกออนไลน์เยอะนะครับมันมาอยู่ผมไปเจอเว็บที่มันเป็นเว็บที่รวมคนเก่งๆไว้อะครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือรับงานอิสระครับคือมีทุกแขนงเลยในนั้นตัดต่อคลิปนะครับที่ปรึกษา แปลภาษา วาดรูป งานศิลปะเยอะแยะมากมาย ผมจำชื่อเว็บไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งผมลองเข้าไปดูโหในที่นี้รวมคนเก่งมากๆเลยนะครับ เหมือนเขาเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มันได้เงินง่ายขึ้น อะไรต่างๆเหล่านั้น ดังนั้นในเรื่องของการเงินธรรมชาติเลยคือคุณต้องมีงานอยู่แล้วเนาะมันถึงจะมีเงินเข้ามา แล้วก็คุณจะต้อง adapt ปรับตัวให้ทัน คุณอาจจะบอกว่าคุณทำงานที่ชอบ คุณทำงานที่รัก ใช่ แต่บางครั้งงานที่คุณรู้สึกว่ารักอะ่ะ มันยัง ไม่สามารถเลี้ยงชีพคุณได้ เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ผิดจุดหรือยังไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดอะไรต่างๆ เหล่านั้น ดังนั้น คุณอาจจะต้องพาตัวเองไปอยู่ให้ถูกที่ถูกจุดก็ได้เนาะมันถึงจะมีกระแสการเงินที่ไหล flow เข้ามามากขึ้น หรือมันอาจจะพูดถึงจังหวะชีวิตของตัวคุณก็ได้ครับ Two of Coins เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของโอกาสที่ต้องตัดสินใจทางเลือกที่ต้องตัดสินใจนะครับ หรือในเรื่องราวของมันจะมี choice ให้คุณเข้ามาก็ได้ที่ต้องตัดสินใจบางคนอาจจะ ถูกข้อเสนอให้เปลี่ยนงานหรือซื้อตัวไปในที่ทำงานแล้วมันมี รายได้เนาะที่มันต่างกันอยู่ มันก็อาจจะต้องคิดพิจารณาดูเนาะว่ามันสามารถ cover ได้ไหม หรือถ้าคุณตัดสินใจที่ ทุกวันนี้คนอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองเยอะ คุณต้องลองดูว่า เมื่อคุณออกมาเป็นเจ้านายตัวเองแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องตระหนักรู้เลยนะครับ ก็คือรายได้ของคุณมันจะ ไม่ตายตัว รายได้ของคุณมันจะไม่ fix สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือยอมรับความจริงเหมือนผมทำ YouTube เนี่ย รายได้แต่ละเดือนมันไม่ได้คงที่นะครับ มันไม่ได้คงที่เลยสิ่งที่ผมต้องทำเลยก็คือ เข้าใจธรรมชาติของงานที่เราทำให้ได้ว่า มันได้เงินไม่เท่ากันนะในแต่ละเดือนมันขึ้นอยู่กับตัวเราขยันแค่ไหนนะครับ ดังนั้นธรรมชาติของงานที่คุณทำคุณต้องเข้าใจมันแล้วคุณจะพบเจอกับความสงบความสบายนะครับ ในจิตเนาะแล้วมันจะทำให้คุณสามารถที่จะ control การเงินได้ด้วย จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นจะมีสิ่งใดเข้ามา Page of Coins ครับไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นไพ่ใบนี้คือการคิดที่จะ ขยับขยายตัวเองไพ่ใบนี้คือการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรก็ตาม นี่คือจังหวะที่ดีที่คุณจะต้องเรียนรู้ความหมายของชีวิตนะครับ เรียนรู้ตัวเองฝึกความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในชีวิต หรือไพ่ใบนี้คือสัญญาณของการเริ่มต้นธุรกิจ สำหรับบางคนก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นจังหวะของการ ลองทำอะไรที่มันท้าทาย ลองทำอะไรที่มันใหม่ๆ ที่คุณอาจจะเจอประสบการณ์ดีๆก็ได้ การลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งสองด้านเหมือนกัน ก็คือคุณอาจจะสำเร็จ คุณอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือยอมรับความจริงเนาะ ถ้ามันไม่สำเร็จ มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวนะ มันแปลว่าคุณยังไม่ได้มีกระบวนการหรือยังไม่ได้มีองค์ความรู้ในด้านนั้นๆ หรือจุดนั้นๆ คุณแค่ต้องเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการเรียนต่อการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมครับ มันอาจจะเป็น ในลักษณะของเอาเงินไปลงทุน เอาเงินให้มันงอกเงยนะครับก็ได้ ถ้าถามว่ามันมีลักษณะพลังงานของการเงินเข้ามาไหมผมรู้สึกว่ามันก็มีเงินเข้ามาตาม งานที่คุณทำเนาะในลักษณะประมาณนี้จะมากจะเยอะขึ้นอยู่กับศักยภาพในการเรียกเงินหรือในการสร้างเงินของความคิดของคุณหรือของศักยภาพของคุณก็ได้ครับ มี Temperance ครับไพ่ใบนี้คือสภาวะอารมณ์คือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แน่นอนว่ามันอาจจะบางคนมันอาจจะเป็นสัญญาณของแบบ ปรับที่ภายใน มันอาจจะไม่ได้เป็นการปรับเปลี่ยนภายนอกอย่างเดียว แต่มันเป็นการเลือกที่จะปรับภายในของตัวคุณก่อนให้เกิดความสงบจากจิตของคุณ ให้เกิดความรู้สึกดีๆนะครับ ของคุณก่อนก็ได้ สัญญาณอะไรนะครับที่จะเข้ามาครับหลังจากวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ชาวลัคนาราศีเมษ จักรวาลครับกำลังส่งสัญญาณอะไรเข้ามาหาคุณครับในดาวพระอาทิตย์ย้ายนี้ Pour of Christ Light ครับ Open your heart space unconditional love หมายเลข28 Christ Light นะครับมันคือแสงสว่างแห่ง อันนี้คริสต์เนาะก็คือพระเยซูนั่นเอง แต่ถ้าคุณอยู่ในศาสนาอื่นเนาะมันก็อาจจะเป็นพลังงานของ Source Energy พลังงานของความรัก พลังงานของความเมตตาไพ่ใบนี้ดูเหมือนคุณกำลังอาบแสงสว่าง มันเปรียบเสมือนคุณอาจจะพบทางออกของชีวิตก็ได้ หรือคุณอาจจะถูกการแนะนำการ guideline เส้นทางของตัวเองให้ไปอยู่ในเส้นทางของการได้รับกับความรักหรือสิ่งดีๆก็ได้ Space Unconditional Love เนี่ยมันเริ่มจากตัวคุณครับที่คุณต้องรู้สึกว่าคุณรักตัวเองก่อน เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะรับผิดชอบตัวเองแบบ 100% คุณจะ ไม่ทำให้ตัวเองเจอความทุกข์อะถึงแม้ว่าจะเจอความทุกข์ถ้าคนรักตัวเองนะคุณก็จะเลือกมองในด้านที่ดีของความทุกข์นั้นให้ได้ พยายามหาด้านที่ดีของความทุกข์นั้นให้ได้ ถ้าถามว่าสิ่งนี้ ไพ่นี้เนี่ยคือสัญญาณอะไรคือสัญญาณที่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมี Source Energy หรือวิญญาณบรรพบุรุษ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเป็นพลังงานเบื้องหลัง คอย support คุณอยู่นะครับ และไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่คุณจะต้องปรับที่ตัวเองเนาะ แล้วคุณจะพบเจอสิ่งดีๆหลังจากนี้ ขอให้เชื่อมั่นครับไพ่ใบนี้คือความศรัทธา ผมรู้สึกถึงความศรัทธาในตัวเอง ผมรู้สึกถึงความศรัทธาใน พลังงานที่สูงกว่าเรา ผมรู้สึกถึงการขอพรสิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมานะครับ สัญญาณอะไรครับที่จักรวาลกำลังส่งถึงชาว ลัคนาราศีเมษ New Opportunity ครับหมายเลข 5 แน่นอนครับว่าไพ่ใบนี้เนี่ยคือประตูที่เปิดออกประตู ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เปิดออกแน่นอนเมื่อเราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราจะรู้สึกกลัวแต่นี่คือสัญญาณที่เหมือน ถ้าคุณดูเนาะยูนิคอร์นเนี่ยหันหน้ามาหาคุณแบบออกมาสิลองทำดูลองดูผิดพลาดไม่เป็นไรหรอกทุกคนผิดพลาดได้ผมเชื่อว่า ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จในอะไรก็ตามเราต้องเริ่มจากข้อผิดพลาดก่อนเหมือนการตื่นรู้เหมือนกันนะครับเราต้องเริ่มจาก การที่เราผิดพลาดในอะไรบางอย่างก่อนการที่เราทำอะไรผิดๆมาก่อนแล้วเราจะเกิดการตระหนักรู้การตื่นรู้ขึ้นมาไพ่ใบนี้คือสัญญาณของการที่ บอกว่าหลังจากวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นี้ดาวอาทิตย์โยกย้ายครับจะทำให้คุณได้เปิด ประตูสู่ทิศทางใหม่ โอกาสใหม่ถามว่าบางคนก็อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆตรงนี้มันเยอะมากๆเนาะดังนั้นผมรู้สึกว่า หน้าที่ความรับผิดชอบ สิ่งที่คุณต้องทำสิ่งที่คุณอยากทำที่ เพื่อเติมเต็มตัวเองมันจะเปิดออกนะครับแล้วก็พยายาม ใช้สัญชาตญาณของตัวเองเยอะๆพยายามใช้ intuition ของตัวเองเยอะๆพยายามนั่งสมาธิเยอะๆพยายามอยู่กับลมหายใจของตัวเองในแต่ละวันขอบคุณชีวิตขอบคุณสิ่งที่คุณมีนะครับขอบคุณ energy ดีๆขอบคุณ ทุกๆโอกาสที่มันเข้ามาขอบคุณทุกๆบททดสอบ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงจังหวะเวลาณนั้นๆน่ะ มันคือเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อ ให้คุณได้ awareness หรือตระหนักรู้หรือเพื่อให้คุณได้เติบโตก็ได้ดังนั้นไม่ว่าเหตุการณ์ดีหรือไม่ดีก็ตามมันสมเหตุสมผลหมดแล้วครับที่ต้องเกิดขึ้นให้คุณเจอสิ่งนั้นคุณแค่ต้องยอมรับรับมือแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงลุยต่อนะครับก็อาจจะเป็นข้อความขับแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็พี่ๆที่กดปุ่มแตงให้เนาะตรงนี้จะเป็นการ donate เงินก็ขอบคุณมากๆนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยผมเอาไปส่งต่อเป็นพลังงานดีๆอยู่แล้วนะครับ ผมเอามาซื้อไพ่สำหรับใหม่ๆเพื่อส่งต่อเป็นข้อความ message ดีๆต่อไปเหมือนกันผมเอาไป แบ่งปันนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าเนาะให้เขาได้กำไรให้เขาได้รู้สึกว่ามีความสุขจากเงินเหมือนกันนะครับเหมือนที่ผมได้รับมาก็ขอบคุณมากๆครับ